ไปต่อกันที่นักแสดงหนุ่มนัททิวไผ่งามนะคะ ที่ช่วงนี้ก็ฟิตหนักค่ะ ฟิตหุ่นแบบหนักมากๆเลยนะคะ จนก็ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงเลยค่ะ กลัวว่ารูปร่างของเขาเนี่ยจะดูใหญ่เกินไปค่ะ ฟิตหุ่นอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มนัททิวไผ่งาม หลังจากที่ได้มุ่งหน้าเปิดสถาบันออกกำลังกายค่ะ ซึ่งภาพใน IG ที่เห็นเนี่ยก็เห็นชัดเลยนะคะ ว่าหุ่นแน่นกล้ามชัดแบบสุดๆไปเลย แต่แฟนๆก็หวั่นค่ะว่ารูปร่างของเขาเนี่ยจะดูใหญ่เกินไปหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าเข้าใจแฟนๆที่เป็นห่วง แต่รูปร่างจะใหญ่ในแบบที่พอดีค่ะ ส่วนงานเพลงที่แฟนๆก็ลุ้นว่าจะกลับมาจับไมค์ร้องเพลงไหมนั้น นัททิวก็บอกเลยนะคะว่าต้นปีเนี่ยก็มีวางแผนทำเพลงอยู่ แต่ก็อยู่ที่โอกาส เพราะว่าตอนนี้ขอมุ่งหน้าเรื่องเทรนเนอร์ก่อนค่ะ
หลายคนจะเป็นห่วง โดยเฉพาะคนในวงการก็จะเป็นห่วงว่าแบบกลัวเราเป็นนักกล้ามเบอร์เริ่มเทิม <laughs> เข้าใจเลยครับ บอกไว้เลยว่ามันใหญ่ขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่า fitness model อ่ะตอนนี้มันบางไป แต่ว่ามันใหญ่ขึ้นแบบที่ยังอยู่ในประเภท fitness model ยังไม่ไปเพาะกาย เป้าหมายของผมเลยอ่ะคือผมอยากมีหุ่นถึงขั้น ใช้คำว่าเข้าขั้นประกวดได้ ผมว่ามันข้ามคำว่าเสพติดไปครับ มันเป็นไลฟ์สไตล์ครับ ใช่การที่เราแบบได้ออกกำลังได้ฟิตหุ่นแล้วเราเห็นหุ่นเราพัฒนาขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเรามีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็อยาก